ก็ยิดดิ
ออกดอกอีกแล้วพี่น้อง
ออกดอกดีเลย
โอ้โหออกอีกแล้วอาทิตย์ก่อนนี้เพิ่งจะออกไป กระถางนี้นะคะ ยังอยู่เลย นี่ออกอีกแล้ว สวัสดีเด้อค่ะ ว่านสี่ทิศนะคะ อันนี้สีชมพูนะคะ นี่มีสี่ดอก กำลังบานเลย
นั่งที่นี่ว่ามันเย็นได้นี่ฮ้อนเลย
ว่านอันนี้เขาจะเป็นหัวนะคะ
แต่ ฮ้อนเลย
เห็นไหมหัวเขาเหมือนหอมใหญ่อะนั่นไง
กูปอแล้วมาหุ้งไปตามอยู่น่ะ
นี่ มีหลายกระถางเลยนะคะ
เอามาหุ้งไปตามเด้อ
ดอกสวยมาก เดี๋ยวจะเอาไปปลูกอยู่ เดี๋ยวขอพี่เขาก่อน
นี่ปวดเนี่ยได้นั่งอย่างเดียวซุ่มนี่แล้วนั่ง
เจ้าของเขาอยู่ข้างในนั่นนะคะ นี่เห็นไหมสวย
เอาลิ้นได้ถือมาให้บ่เนี่ย ดอกไอ้เจี๊ยบโอ้ยหมดเป็นทางอยู่เลย โอ้ยตรงนี้กินเขาอยู่หมดมันไตเต็มเลย
ได้ตั้งหลายอย่างนะ ได้ผักใส่พร้อมนะ
เดี๋ยวเราตัวขึ้นมาไปตำเลยดีกว่า
สวยงามมาก
เอาห้องไผ่
ชอบจังเลยอะ
หนูนี่ละหนูก็ต้อยอายุต้นละมามือ
เต็มเลยนะจริงๆมีเยอะแยะเลยนู่นนะ
เอาลงเดี๋ยวเอาแม่
มีแต่ไม้ประดับไม้มงคลทั้งนั้นเลย ไม่รู้กี่ชนิดเนี่ยเยอะมาก เป็นสวนเลยอะ
เดี๋ยว
อันนี้คือ กวักมรกต
ไปเบิดนั่นนะ เอาเบิด สองคน เอาไปเบิดนั่นนะก็แค่ตู้เย็นไว้ก็ได้ตัว นั่งรอจะ
เยอะแยะมากมาย
เย็นแห้ง
เดี๋ยว จะขอไปปลูกอยู่
ไปเดี๋ยว เอาแม่ไปเดี๋ยว
ขยายพันธุ์นะ เพราะว่าเขาเป็นหัวนะคะ
เอาแม่ไปเอาแม่
เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน นี่ค่ะ ดูดอก จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือว่านสี่ทิศนะคะ จะมีดอกสี่ดอก สีชมพู สวยงามมาก ชอบจังเลย มันจะมีหลายสีนะคะ มีสีส้ม มีสีนู่นสีนี่สีนั่นนะ แต่อันนี้จะเป็นสีชมพู
ฮ้อน เปิดพัดลมให้ฮ้อน
มีโซเหลกันด้วยนะ
อันกี้ลูกก็เศร้าไหลลงไป
โซเหลกันไปเรื่อยนะคะ
เรียกว่าละเอ๊ะเอาของอีกแล้ว
ต้นไม้เขาสวยๆทั้งนั้นเลย เราไม่มีเวลาปลูก เรามีแต่เวลาถ่ายคลิปของพี่เขา เดี๋ยวเราจะขอไปปลูกอยู่
แต่ว่า
ที่บ้านเรา
เจ๊จะไม่ ตำใส่กับปลาแดกต้มปลา ที่ประเด็นยังคือบ่มีปลาแดกแซ่บจักคน
นี่ใบเขาก็จะไม่ยาวนะคะ ใบจะสั้นๆนะ จะไม่ยาวมากนะคะ เป็นด่างตรงกลางด้วยนะ ตรงกลางจะเป็นด่าง
นี่
เห็นไหม
กิน
อันนี้ก็เหี่ยวไปแล้วที่ถ่ายลงคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ
ต้มเนื้อมันว่าจะเล่า
อันนี้คือเพิ่งออกใหม่
ต้มบ่เป็น
เพิ่งออกใหม่ นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ทีนี้น้ำซุปอะไรมันก็เล่น